สวัสดีครับ Sexy Cooking ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งนะครับ กะว่าจะไม่พูดแล้วนะ กะว่าจะไม่พูดคำหยาบคายแล้วนะ แต่ก็ คิดว่ามันจะจบตั้งนานละที่ผมพูดไปคลิปแรกนะครับ สำหรับ เจลีน่านะครับ ลีน่าจังไรนะครับโอเคนะครับ ฟังไว้ก่อนนะครับ เห็นว่ากินหมูสะเต๊ะ บอกว่าบ้านเจ้ามีบอ มึงฟังเอาไว้นะอีลีน่าจัง บ้านกูอ่ะทำหมูสะเต๊ะอ่ะกูเขาไม่กินหรอกหมูสะเต๊ะอ่ะ มันราคาถูกนะฮะมึงฟังเอาไว้ บ้านกูกินแต่ของแพงๆนะครับคนลาวน่ะเขากินแต่ของแพงๆนะ กูขอด่าเป็นภาษาไทยแต่พูดลาวมึงก็ไม่รู้เรื่องอีกมึงโง่มึงเป็นทนายความที่โง่นะ พูดไปมึงก็ยังเป็นคนโง่อยู่ดีนั่นแหละมึงเรียนจบสูงแต่มึงก็โง่มึงฟังไว้ก่อนคนลาวเขาไม่กินของถูกๆอ่ะไอเนื้อหมูน่ะหมูสะเต๊ะมึงพูดนั่นน่ะ เขาแดกแต่ของแพงๆเนื้อแกะเนื้อแพะ ซึ่งมึงมีปัญญาซื้อกินหรือเปล่าขี้เหนียวอย่างมึงน่ะ อีไฮโซจอมปลอมอีลูกเจ๊กสวนผัก มึงน่ะโคตรเง่าสักหลาดมึงน่ะพอทำตัวหาเงินหาทองเป็นคนร่ำรวยขึ้นมาหน่อยทำตัวเป็นแบบคนร่ำคนรวย อีขี้คอกภาษากูน่ะพวกขี้ทุกข์ซากมีภาษากูเขาเรียกกันนะจำมาไว้ภาษาลาวเขาด่า โคตรเง่าสักหลาดมึงเป็นเจ๊กหอบเสื่อหอบหมอนมาอยู่เมืองไทยมาอาศัยแผ่นดินไทยเขาอยู่มึงเป็นลูกเจ๊กสวนผัก มึงไม่ใช่โคตรเง่าคนไทยไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อสายคนไทยแท้ๆ นะมึงอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ เหมือนคนอื่นเขาอาศัยนั่นแหละนะมึงยังไปด่าคนลาวว่าคนลาวอาศัยแผ่นดินไทยอยู่โคตรเง่ามึงก็เหมือนกันนั่นแหละอีลูกเจ๊กสวนผัก นะมึงจำเอาไว้โคตรเง่ามึงก็ไม่ใช่คนไทยแท้ๆมึงเป็นเจ๊กสวนผักหอบเสือหอบหมอนมาโคตรเง่ามึงน่ะมาอาศัยแผ่นดินไทยนะ แทนที่มึงจะสำนึกบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนของท่านนะ มึงก็ยังทำให้บ้านเมืองเขาเดือดร้อน มึงจะทำให้คนสองสัญชาติต้องมาเกลียดกันเพราะปากมึงนะฮะ มึงจะลงโลงและอีลีน่ามึงน่ะอีลีน่าจังอีจังไรนะเวลามึงลงเลือกตั้งที่เขาไม่เลือกมึงก็เพราะมึงเป็นแบบนี้แหละ มึงเป็นคนอับปี เขาจะคนอับปีเอาคนขวางเอาคนจังไรมาเป็นเจ้านายคนได้ยังไง ในเมื่อมึงไม่มีความ คุณงามความดีที่จะให้เขาเลือกมึงเลยพอเวลามึงลงสมัครเลือกตั้งนะ มึงเป็นคนขวางโลกนะอีเจ๊กสวนผัก อีเจ๊กไม่มีแผ่นดินอยู่นะกูขอด่ามึงคราวนี้ฝากไว้แค่นี้ถ้ามึงดูคลิปกูแล้วมึงสำนึกซะนะอีลีน่าจังนะกูว่าจะไม่พูดคำหยาบคายแล้วนะกูอุตส่าห์ว่าละอุตส่าห์ลงคลิปแรกแล้วพูดจาดีกับมึงแล้วมึงยังไม่จบกับคนลาวอีกเหรอนะ ไปมึงรีบตายซะไปอยู่ป่าช้ากับพ่อกับแม่มึงน่ะนะ อยู่ที่ป่าช้าเจ๊กน่ะเจ๊กสวนผัก นะ โอเคฝากเอาไว้แค่นี้แหละนะ อีเจ๊กสวนผัก อีเจ๊กสวนผักมึงจำเอาไว้ว่ามึงเป็นเจ๊กสวนผักลูกเจ๊กสวนผักหอบเสื่อหอบหมอนมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่อีเจ๊กสวนผัก นะ โอเคฝากไว้แค่นี้ ควาย